สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กับช่องมาโม Channel นะคะ วันนี้เรานะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox กันค่ะทุกคน map Evace เลยนะคะทุกคน ใครอยากเล่นไปเล่นกันได้ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ นี่เปิดเกมมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะวิ่งวิ่งวิ่งนะคะ รอผีมัน รอผีเกิดนะคะ ทุกคน ตอนนี้ผีก็เกิดแล้วนะคะ ทุกคนมีคนตายแล้ว ตอนนี้เราจะชุบเพื่อนนะคะ ทุกคน แต่อยู่ดีเพื่อนหายไปเฉยเลย แล้วก็วิ่งวิ่งต่อเลยนะคะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะชะตากรรมเราจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวเราวิ่งหนีไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนเพื่อนมาแล้ว คือแบบเราแบบท้าทายอำนาจผีนะคะทุกคนเราวิ่งไปหาผีเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ผีไล่ล่าเรานะคะ ทุกคนวิ่งดีกว่า เราก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ทุกคนดูจังหวะนี้ <gasps> ตายเฉยเลยค่ะทุกคนเพื่อนจะมาชุบเราแต่เพื่อนก็ตายนะคะ นี่ตอนนี้เพื่อนมาชุบเราแล้วนะคะทุกคนดีใจมาก รอเกิดเลยค่ะทุกคนเพื่อนก็วิ่งชุบเราอยู่นะคะ ทุกคนอ่าจังหวะนี้เพื่อนทิ้งเราเอ่อขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า